คนที่ซื้อบ้านก็หวังว่าจะลงหลักปักฐานอยู่ไปตลอด เพราะคนคนหนึ่งกว่าจะมีบ้านได้สักหลัง เลือดตาแทบกระเด็น บ้านคือวิมานของเรา แต่พอได้บ้านมาไม่นาน ก็ต้องมาเจอกับบ้านที่พื้นทรุด พื้นพัง เรียกว่าอยู่ในบ้านอย่างหวาดระแวง ไม่ใช่วิมานอย่างที่คิดเสียแล้ว มีแต่ความหวาดกลัว กลัวว่าโครงสร้างจะเกิดอันตรายตามมา เรียกว่าอยู่กันไปซ่อมกันไปนั่นแหละครับ พอแจ้งไปยังเจ้าของโครงการบ้านกลางกรุงเดอะรอยัลเวียนารัชวิภา ยังมาดึงให้เวลาผ่านมาเนิ่นนาน จนหมดระยะค้ำประกัน
คือมีการไปแจ้งแล้วแต่ก็ไม่ได้มีการคือเป็นฝ่ายเบี่ยงอ่ะไม่ได้มีการที่จะรับผิดชอบอะไรฮะ สุดท้ายก็พอไปถาม คืออยู่มา5 ปี ปรากฏว่าคือหมดประกันแต่พอหมดแล้วเนี่ยก็อย่างสภาพที่เห็นนะครับคือเขาอยู่สร้างมาให้อยู่ได้5 ปีหรือเปล่าไม่รู้นะบ้านเนี่ย
เนี่ยขอบอกตรงๆเลยว่าเหมือนซื้อของไม่ได้มาตรฐาน เอารัดเอาเปรียบผู้บริโภค เห็นสภาพอย่างนี้เรียกว่าบ้านได้อีกหรือครับ สร้างแล้วก็รีบขายแบบสุกเอาเผากิน บ้านกลางกรุงเดอะรอยัลเวียนารัชวิภา แค่ได้ยินชื่อได้ฟังชื่อ ดูแล้วก็เลิศหรูแล้วครับ ช่างโชคดีที่คนสร้างขายบ้านได้หมดแล้ว ความโชคร้ายเลยตกอยู่ที่ผู้ซื้อ เนี่ยอยู่กลางกรุงท่ามกลางความเจริญแท้ๆทำไมเจ้าของโครงการบ้านจัดสรรถึงได้นิ่งนอนใจ ปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยไม่ได้แก้ไข จนลูกบ้านต้องออกมาป่าวประกาศให้ขาดความน่าเชื่อถือเคารพกฎรักระเบียบมีวินัยประเทศไทยเจริญ บอกอย่างใจจริงเลยว่าอย่าแค่สร้างบ้านให้ขายได้ แต่ต้องสร้างบ้านให้อยู่ได้ ถ้าจัดสรรบ้านแบบขอไปทีขายโดยไม่คำนึงถึงผู้อยู่อาศัย ขอบอกกันตรงๆเลยว่า อย่าทำ ท่านสามารถร้องเรียนผู้ทำผิดได้ที่ธานินสามสี เบอร์โทร 0918062404 0866154106 หรือที่อีเมลอย่าทำ tv@gmail.com และที่ Facebook/ อย่าทำทีวี